สวัสดีครับวันนี้ผมตาฟจาก Ford ปทุมธานีนะครับวันนี้มาอยู่กับตัว Nextgen เป็น Everest นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัว Trend นะครับราคาของเขาอยู่ที่ 1,334,000 นะครับตัวนี้จะมีด้วยกัน 6 สีนะครับจะมีสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวสีส้มสีน้ำตาลนะครับสีพิเศษจะมี2สีนะครับจะเป็นสีส้มแล้วก็สีขาวนะครับตัวนี้เพิ่ม 12,000 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมรอบคันกันนะครับว่าตัว Trend มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็น กระจังแบบสีโครเมียมนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นใหม่นะครับจะเป็น กระจังแบบตะแกรงขนาดใหญ่นะครับ ตัว ตะแกรงด้านในตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับมาพร้อมด้วยไฟ Daytime นะครับผมเป็นไฟตัว C แบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับตัวนี้จะมีตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นจากโรงงานนะครับผม มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับตัวด้านข้างนะครับจะมีซุ้มล้อนะครับขนาดเล็กตัวนี้จะมาจากโรงงานนะครับจะเป็น ซุ้มล้อของสีตัวรถนะครับเป็นขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กยางนะครับแม็ก ตัวนี้จะเป็นขนาดขอบ18นะครับยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับซีรีส์ยางของเขานะครับอยู่ที่255 65นะครับ R18 นะครับแม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับตัวนี้จะเป็น ที่มาจากโรงงานเลยนะครับหรือลูกค้าอยากเปลี่ยนแม็กก็บอกมาได้นะครับ ในส่วนของตัวแก้มด้านข้างนะครับจะมีอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับเหมือนกับตัวกระบะนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่170แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมด้วยสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างนะครับ ส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในก่อนนะครับ ด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับที่มาจากโรงงานนะครับในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีปุ่มพุชสตาร์ทมาให้แล้วนะครับตัวจอก็เป็นขนาด 10.1 นิ้วนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับมีแท่น Wireless Charge ให้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ตัวเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เบาะด้านหลังกันนะครับเบาะด้านหลัง ตัวนี้นะครับเราสามารถปรับพับให้เรียบไปทั้งแถว2แล้วก็แถว3ได้นะครับ ภายในนะครับตัวนี้จะกว้างขวางมากนะครับในส่วนของ เบาะด้านหลังก็เด็กเล็กสามารถนั่งได้นะครับ ตัวนี้จะมีราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับจากโรงงานพร้อมด้วยตัวบันไดด้านข้างก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟแบบใหม่นะครับ มาพร้อมด้วยอักษรด้านหลังนะครับจะเป็นคำว่า Everest นะครับ ตัวกล้องมองหลังก็มีนะครับอยู่ใต้ตำแหน่งของตัว Everest ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้จะยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับแต่จะเป็นโช้คนะครับ ตัวปรับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นมือดึงแบบนี้นะครับ จะยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ อเนกประสงค์มากนะครับสำหรับลูกค้าที่สามารถอยากขนของนะครับก็สามารถใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ ก็ด้านหลังนะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับก็จะมีมาให้นะครับจากโรงงานนะครับ4จุดนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถที่ใช้ในครอบครัวนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกับตาบได้นะครับที่เบอร์ 083-090-2875 นะครับหรือจะ add ไลน์บาร์โค้ดนะครับเข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยวันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับวันนี้ตาบขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ